ในวันปัจฉิมนิเทศนักเรียนม สาม ม หก ของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมนะครับ ครูก็ในฐานะ ครูคนหนึ่งนะครับก็ต้องอวยพรนะครับให้ลูกๆทั้งม สาม ม หก นะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะครับม สาม คนไหนอยากจะไปเรียนต่อที่ไหนนะครับทั้งสายอาชีพหรือสายสามัญนะครับก็ให้ได้สมดังที่ลูกต้องการนะครับม หก นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับลูกๆยังต้องไปเรียนต่อที่มหาลัยในระดับที่สูงกว่านะครับเพื่อที่จะได้ออกมาประกอบอาชีพต่อไปในภายภาคหน้านะครับก็ขอให้ลูกๆนะครับได้สมในคณะที่ตัวเองต้องการวิชาเอกที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็เรียนนะครับอย่างมีความสุขนะครับทั้งทั้งต่อไปในภายภาคหน้านะครับก็ขอให้ลูกๆทั้งม สาม ม หก ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเรียนแล้วก็การงานต่อไป
ค่ะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่มสามและมหกด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ก็ขอให้พี่พี่เขาได้ไปเติบโตในชีวิตข้างหน้า และขอให้เลือกในทางที่ดีค่ะ ก็น้องๆมหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็แสดงยินแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้พี่เติบโตในทางที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ ขอบคุณพี่ม หก ที่เป็นกำลังใจให้น้องๆหลายๆคนหลังจากนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้ได้เจอแต่พบสิ่งดีๆแล้วก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันปัจฉิมขอให้พี่ๆมีความสุขในการ ที่จะขึ้นปีหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะไปขึ้นม สี่ ก็ ขอให้พี่ๆโชคดีนะคะค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้พี่ๆเขาอะเลือกเส้นทางที่ดี แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของพี่พี่ม หก แล้ว ขอให้พี่ม หก โชคดีกับการเข้าสู่รั้วมหาลัยและขอให้พี่ม หก จดจำช่วงเวลาดีๆ ไว้ในช่วงมปลายนะคะ ขอให้พวกพี่ๆทำตามความฝันที่คิดไว้และขอให้พี่ๆมีความสุขกับชีวิตมหาลัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ จะไปเรียนคณะไหนก็ขอให้ สมความหวังค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
อ่าก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียน โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมทุกคนนะ ด้วยอ่าขอแสดงความยินดีกับน้องม สาม แล้วก็พี่ม หก นะครับ ที่สำเร็จการศึกษา อ่า ของม สาม ก็จะขึ้นม สี่ นะครับม สี่ ก็ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ของเราก็เรียนต่อกันที่นี่นะครับ ก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในการเรียนระดับมปลายนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะพี่มปลายนะครับ ที่พี่ม หก ที่จบมปลายไปก็ขอแสดงความยินดี ขอให้ทุกคนได้ไปเรียนต่อมหาลัยที่ดีๆ แล้วก็มีมีอนาคตที่ดีนะครับ ได้งานทำดีๆ เรียนจบ ดูแลพ่อแม่ผู้ปกครอง ดูแลตัวเองให้ได้นะครับ ขอให้ นึกว่าโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมคือบ้านของพวกเรานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับลูกๆม สามม หกทุกคนนะครับ สำหรับการอยู่โรงเรียนทุ่งใหญ่คมนะครับ ครูทุกคนทุกท่านนะครับทำให้ลูกๆมีความสุข กับการอยู่โรงเรียนทุ่งใหญ่คม ต่อไปนี้ลูกออกจากรั้วขาวแดงทุ่งใหญ่คมไป ขอให้ลูกทุกคนนะครับ ตั้งความหวังในอนาคตของตัวเอง ให้สู่เป้าหมายให้ได้ ทุกคนต้องมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์เพื่อจะสู้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าขอลูกทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทย์ เป็นช่วงเวลาที่หนูจะจดจำมัน ไว้เป็นช่วงความทรงจำที่ดีของชีวิตนะคะ มันมันได้เจออะไร หลายหลายหลายเรื่องได้เจอเพื่อนที่มีหลายรูปแบบอะค่ะ ซึ่ง เพื่อนๆมีส่วนช่วยทำให้เราเติบโตมากขึ้นสังคมที่นี่โรงเรียนที่นี่ทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพื่อจะก้าวสู่มหาวิทยาลัย มันคือช่วงชีวิตที่ดีมากๆ จะจดจำมันไว้ตลอดอะค่ะ มันคือ ถ้าเปรียบเสมือนหนังมันก็คือตอนหรือว่าฉากที่ดีที่สุดของชีวิตนะคะ